สบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย สีมาเอาแขวปลาหมึกออกพี่น้อง ยายอย่ามานั่งเลยเด้อ เฮ้ยเอาขออภัยพี่น้อง อ่ามีแต่หนวดใหญ่ๆ โอ้ อันนี้กุ้ง สองกิโล กิโลละแปดหมื่นห้า โคตรแพง กิโลละแปดหมื่นห้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นเลี้ยงเนาะ ลุงหนูน้อยเอาเงินให้ไปซื้อ อยู่ในเมืองกับ บ่าวขวัญน้องมวย จะมาเป็นผู้ไปซื้อ
กินแล้วกินแล้วสุดท้าย
โอ้
มันสุดท้ายกันนะ
โอ้
นี่คือว่าอ่อนบตาเนี่ย
กุ้งกระล่างเลยเฮ้ย
แล้วจอยจะว่างอยู่
เฮ้ ฮะ
สบายดีกุ้งเลยเฮ้ย
ฮะ
มาเลยพี่น้อง
จักโมง
อัดแค่นี้ก่อน
ไปเห็นแล้วจะไปกับข่อย
กา กา
เอากระโตงนะตั้งหนู
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอากระโตงนะลงมาตั้ง
มาเลย
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย เอฟ ซี พามาบอกว่าอิหยังก็ ซื้อเออ
เฮ้
เอฟ ซี ตั้งชื่อตัวอิหยังก็บ่าวขี้เก๊ก
อืม
ไป
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ
ๆคำชม
คำส้มเนาะหรือว่าที่ตั้งชื่อให้บ่าวขี้เก๊ก
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เอาตาออกบ่
เอาออกแล้วหนู
อ๋อได้ครับจอย
เป็นเด็กตาเลย
ซอยกันพี่น้องเอ้ยจังได้กินเร็ว
พี่น้องว่ายังนี่
ลอยแขนพอดี
มีแต่หนวดเนี่ยจักโลเคยปลาหมึกเลย
ฮะ
อืม
แล้ว
โอ้แม่นฮะ
ตอนแรกสามโล
เบิ่ง ตอนที่สองสองเนาะ
ตอนสองสอง
อืม หมึกหากุ้ง
สองสองกว่ากว่าอันหา
กุ้งสอง
เฮ้ยกับออกง่ายอันนี้เฮ็ดง่ายดิ
กว่ากว่ากว่าคนแทมนำ
อืมเขาเจ้าแถมนำ กุ้งนะสองโลโลละหมื่นแปดเอออิหยังก็โลละแปดหมื่นหา
ป้าเธอตื่นบอกควัน
นี่
เจ๊พี่น้อง
มาหล่อแท้น่ะ
เฮ้ยตกใจเจ๊มากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสา
มาให้ซุ่มให้เสียง
ธุพี่น้องขอให้สมพานปากเบาควันเด้อขอให้แม่ตาเป็นเจ
ขอสิไปนะ
บ่ยังเขา
ขอของให้ขอลูกหก
มันอันนั้นกินได้อยู่นี่ฮะ
อืม
อืม
เอาออกเลยเด้
ปูไอเฮ็ดอะไรเนี่ย
บ่มากินได้
อืม
อันนี้ลวกเพิ่นว่ากุ้งน่ะย่าง
บ่มา
อืม
บ่ยังก่อนเนี่ย
กินได้เจ้าจอย
ลูกอ่อนมัน
ใช่บ่
ลูกอ่อน
จะเคยไปแล้วไหมตา
อืม
บ่อยากไปบ่
อืมบ่แค่ออกบ่ได้
ปลาหมึกห้ากิโลพี่น้องโลละสามหมื่นห้า เป็นเงินบาทก็โลละร้อย แต่ว่ากุ้งนะ
เอ้า เขาบ่ได้มาทางเรา
แปดหมื่นห้าก็สามร้อย
โอ้ยมา
สามร้อยพอเว้ย สองร้อยกว่าบาทเนาะ
มาลี
เอามาทำไปไปไป
อืม
โอ้
กันอันนั้นฮะกับ ชอบเนาะ
โอ้ หนวดมัน ใจกุ้งนะหนู
ปลาลูกเอ้ย สาวจอยนะเมื่อวานนี่หันต่อรองกันกับเฮาฮะ
ไปขอไปเรียกกันเด้อ เดี๋ยวนี้ ขอไปเรียกกันเด้อ
อืม
ก็ลองยังเลย
เอาเด้อ
ผัวมาหอดต่อรองราคาผัว
อืม
บัดพอมาหอดเมื่อกี้นี่ผัดจับแขนผัวเฮาอีก
อืม เดี๋ยวเอาแค่นั้นเลย
ก็ได้แล้วสาวจอย
มาเลยของกุ้ง นี่โลหนึ่งพี่น้อง
พอดีแล้วค่ะ
จักโลดเลย นั่นตัดตัดผมไป อืมแล้ว คือเอาขึ้นนอนคักทุกคน
ตัวบักใหญ่
เนี่ยหลังจากเขาเห็นเขาซื้อตัวนี้แหละเขาย่างไปซื้ออัน
แต่ว่ามันบ่สดปานใด
น้ำหวานเด้
อืม
เห็นหักหักสันอันนั้นหนวดสันหนวดที่มันหักได้งามกระดอกซี
อืม
ใส่เกลือสิ
ล่างเลยกุ้ง
ถ้าจอยไปทันได้เอาเขียวมันออก
แล้วออกแล้วเลย
หั่นนะคะ ล้างเองเนี่ย
ระยะเอาไปปิดแค่ปลาหมึกไว้ เพื่อเพื่อมันก็เพื่อเพื่อ เพื่อเอาไหม
ติดใจชาวจอยเด้อ
ทองหมักบ่ นะ เพื่อมาเพื่อเอาไว้เอา เอาตอนนี้มาได้ที่กุ้งนี่
ล้าง หากระยามใหม่เลย
แล้วเพื่อเพื่อเพื่อ ทำหมอกได้ เพื่อเอาไหม
มึกหากุ้งสอง
กุ้งนี่ชิน้อยตลอดเนาะ เพราะว่าราคาหนัก
แปดหมื่นห้า
โลตั้งแปดหมื่นหักซื้อเอื้อนบ่ได้เป็นลังดอกแปดหมื่นลาวนะ
นกวัดเนาะ น้ำบ่ บริษัทสีเกลือบ่
บ่ว่าแต่เลยมันมาใส่ลูกเกลือบ่ ใส่เกลือเลย
ปลาหมึกเลย
ทำเองเอาลงรถ
ใส่เกลือไปนะ
แหมเพื่อ
ร้อยเผือกไปเอาไหม
เอาออกเลย
เผือกเอาเผือกเผือกเผือก เผือกเอาไปเผือก รัดไปก่อน อ่าเดี๋ยวครับ อืม อืม
อืมแมงวัน
เฮ็ดไว้ได้สะจอยเอ้ยแม่ใหญ่ลอยท้องเลยได้นี่
อืม อืม ปลาเต็มหม้อพี่น้อง
โลหนึ่งนะเต็มหม้อ
ใช่
นี่
เด้นะยังอันหนึ่งเลยคุณนาย
หมอหน่อยเอาเราเลี้ยว
อืม
หมอหน่อยมันก็เต็มแล้ว
อืม เพื่อนออกเพื่อ
ตอนหากินปลาหมึกครั้งแรกนั้น อันนี้มันก็บ่ได้ออกในเขียว
ยัง
ยำกูหยาบหยาบมันถืออีหยังมันเนาะว่าอยู่อันเฮ็ดงานร้านอาหาร
อืม
เกี่ยวก็ตุ้ยตุ้ยอื่นเฉย ไม่เคยกิน
อืม
กินครั้งแรก
อืมอืม
ไปทางใดล่ะเด็กน้อยนะ
มันอยู่ในบ่เห็นแต่เกือบ ชนะมีเนี่ยเฮ้ยจนมันถ่วมพู อืมเอาเกลือลงโลด
มันตื่นแล้วแม่บอกเข้มนะ มันขาดบ่มันเป็นนะ แต่ก่อนมันบ่ได้นอนเพิ่น
มันคืออะไรมัน ยาก มันคืออะไรมัน
เดี๋ยวออกเผือก
โอ้ยอีเผือก
ตาจอยกำลังสิอัน เอาถ่านใส่เตา
ผ่านไปเนาะ
พอแล้วแล่นขึ้นบนนอน
จะผ่านไว้
เดี๋ยวหั่นปลาหมึกอีกก่อนพี่น้องเอ้ย สักครู่ ตกใจ เผือกออกเลยนะเผือก ย่างกุ้ง
นี่นะ
อย่างนั้น
เออ
พ่อไผ่ตัวนี้ใส่อีกบ่
แล้วก็ได้ในเตาหน่อยนะหน่อย
อืม
เดี๋ยวขีดให้ยุแม่ของงาน ตัวมีสองอัน
หาบ่ไม่ขาดบ่เห็น หามาให้ดูด้วยสักหน่อย ไม่คิด
มักเกลือเป็นนัวแหน่
อยู่ในบ่จักจอย
ไม่ได้
อยู่ในบ่จักซะจอย
หนูน้อยผู้เดียวนะกินเป็นสิบโต
อืม ของหมัก
มาจาก
หญ้าบ่ได้มักเขาได้เลย
อยู่ในมีบ่จัก
คันตามกุ้งสดโอ้ยอยากอยู่ อันนี้มันบ่สดปานใดพี่น้องเอ้ย ย่างบ่ปานใด ไม่ค่อยมัก
ไป
นี่นี่นี่เปิดดูนี่ อยู่ในสีอยู่
ก็ก็
นี่นี่นี่เปิดดู
ไป
นี่
เป็นสิ ผมมีแล้วฮะ
แถวในก็บ่ยัง เอาไม้ก็ตะเขียบเจ้าก็ได้ อืม เออทางนี้ฝนตกเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนจบจบอยู่ในบ่อนกุ้งพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี